หลายคนนะครับสงสัยนะครับว่าโกดังแบบไม่มีเสากลางกั้นนั้นแข็งแรงหรือไม่ และมันจะเกิดการแอ่นตัวหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปตัวอย่างกันนะครับ ครับโครงสร้างเหล็กแบบโกดังนะครับ แบบไม่มีเสากลางกั้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยไม่แอ่นตัวนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ไม่ได้มีการแอ่นตัวแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่ามีการคำนวณทางวิศวกรรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการถ่ายแรงนะครับ ไปที่เสาและฐานราก จากวิศวกรโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับทำไมถึงแข็งแรงและไม่แอ่นตัวนะครับ เนื่องจากวิศวกรนะครับ จะเลือกใช้นะครับการออกแบบนะครับ เป็นโครงถักหรือโครง truss นั่นเองนะครับ โครง truss นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะถักเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนรูปทรงง่ายๆ แล้วก็ไม่แอ่นตัวนะครับ อีกทั้งยังช่วยถ่ายแรงได้เป็นอย่างดีนะครับ โครง truss นะครับ นิยมใช้กับโกดังนะครับ ช่วงกว้างนะครับ สามารถกว้างได้ถึง 100 เมตรเลยนะครับ อีกทั้งนะครับ โครง truss นะครับ จะใช้เป็นเหล็กรีดเย็นนะครับ มาเชื่อมประกอบกันทำให้มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ นอกจากจะใช้เป็นโครง truss แล้วนะครับ ถ้าไม่ต้องการเป็นโครง truss นะครับ จะใช้เป็นเหล็ก H beam wide flange ก็ได้นะครับ แต่ว่าหน้าตัดจะต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งวิศวกรจะต้องคำนวณนะครับ ให้มีการถ่ายแรงไปที่เสาและฐานราก โดยไม่มีเสากลางกั้นนะครับ ข้อดีนะครับของโกดังที่ไม่มีเสากลางกั้นก็คือนะครับ ลูกค้านะครับจะใช้พื้นที่ใช้สอยในโกดังได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีเสากลางมากั้นให้เกะกะนะครับ สนใจก่อสร้างโกดังคลังสินค้านะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เอกราช Happywarehouse นะครับ 084066024 นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะนำคลิปดีๆมีประโยชน์มาฝากทุกคนต่อไปนะครับ สรุปนะครับ โกดังแบบไม่มีเสากลางกั้นนะครับ สามารถทำได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่แอ่นตัวนะครับ ถ้ามีการออกแบบทาง